นางเอกดังเข็ดความรักตั้งใจหนีไปอยู่วัดเกือบไม่ได้แต่งงานแล้ว เข็ดความรักอยากหนีไปบวชชี หลังจากคบหากันอย่างเงียบๆ นางเอกลูกครึ่งแมท ภีรนีย์ก็ตัดสินใจเซเยสแต่งงานกับสามีนอกวงการ เฟรม พีรเดช ทันที และความรักครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะทำให้สาวแมทได้เป็นตัวของตัวเองเต็มที่ ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีหวานใจคนนี้อยู่เคียงข้างตลอดเวลา ล่าสุดในรายการแฉแมทได้ควงแขนสามีป้ายแดงไปเปิดใจออกสื่อครั้งแรก แมทยอมรับว่าช่วงที่โสดและได้มาเจอกับสามีคนนี้ เคยตั้งปณิธานกับตัวเองไว้แล้วด้วยว่าเราจะโสด จะไปมุ่งเอาดีทางเทนนิส แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเลยลองคุย แมทยังบอกอีกว่าตอนนั้นอยากจะใช้ชีวิตโสดยาวๆเลย ไม่เอาแล้วความรัก ช่วงนั้นภายนอกเหมือนเข้มแข็ง เรารับรู้ในทุกอย่างและยอมรับตามสภาพที่มันเกิดขึ้น มันเลยจุดที่พีคที่สุดไปแล้ว ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเรารับได้หมด คือเราพยายามหลอก พยายามให้กำลังใจตัวเอง ว่าเราคือคนที่โอเคนะ ไม่ได้เป็นคนเลว ไม่ได้เป็นคนแย่ เรามีคุณค่านะ ลึกๆแล้วคือเราอ่อนแอ แต่เขาเห็นคุณค่าในตัวแมทมากๆ และให้เกียรติแมทมากๆ ซึ่งถ้าไม่ได้เจอกับสามีคนนี้ แมทเผยอีกด้วยว่าจะไปบวชชีจริงๆ ส่วนตัวเราลึกๆเป็นคนที่ชอบพระพุทธศาสนา เราศึกษามาตลอด เราชอบอะไรแนวนั้น แล้วรู้สึกว่าตัวเองไปได้ดี เราสวดมนต์นั่งสมาธิได้ เลยรู้สึกว่า หรือนั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราหลุดพ้นหรือเปล่า หรือนี่มันจะเป็นทางของเราหรือเปล่า เลยอยากจะไปอยู่วัดเพื่อขัดเกลาจิตใจ แต่ถึงไม่ได้ไปขนาดนั้น ทุกวันนี้ก็ยังคงปฏิบัติอยู่ และสุดท้ายหนุ่มเฟรมก็สามารถพิชิตหัวใจของแมทได้อยู่หมัด ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ